สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับลูกค้าทุกคนเลยนะครับเข้าสู่ช่องผมนะครับบอลฟอร์ดปทุมนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับรถกระบะเรนเจอร์นะครับซึ่งเป็นกระบะสี่ประตูนะครับที่มี ยอดจำหน่ายตอนนี้นะครับก็ถือว่ายอดฮิตติดตลาดมากเลยนะครับผมแล้วก็แถมยังเป็นราคาที่ ถูกที่สุดนะครับในท้องตลาดตอนนี้นะครับราคาค่าตัวเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท นะครับผมรอๆข้างๆผมเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยว เรามาลงรายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้ได้จัดแต่งอุปกรณ์ยังไงบ้างนะครับผม ครับผมต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่ารถฟอร์ดรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับผม มาพร้อมกำลังแรงบิดนะครับ สามร้อยแปดสิบห้านะครับแรงบิดนิวตันเมตรนะครับผมสำหรับสายที่ เน้นขนของนะครับผมก็ถือว่ากำลัง สบายๆเลยนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุด หล่อๆข้างหน้านะครับจะเป็น ชุด F Spider นะครับแบบใหม่เนาะนะครับมาด้วยกระจังหน้าแบบใหญ่เลย นะครับ ฟอนต์นะครับ F O R D นะครับ จะเน้นเป็นทางสีดำนะครับ อ่า แล้วก็เราก็ยังติดตั้งนะครับไฟสิวข้างบนสามดวงนะครับจะเป็น แอล อี ดี สีใสสีขาวให้กับลูกค้า ชุด กันชนข้างล่างนะครับตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกสั่งทำสีได้นะครับตรงนี้ผมได้ จัดทำนะครับเป็น สีโครเมียม นี่ครับเพื่อให้มันตัดกับตัว กระจังหน้าข้างหน้าเนาะนะครับ อันนี้ก็ป้องกันเศษดินเศษหินนะครับเข้าห้องผู้โดยสารได้เหมือนกัน นะครับผม ไฟนะครับ รุ่นนี้จะเป็นไฟเดิมๆเลยครับจากโรงงานนะครับจะเป็นไฟ multi reflector นะครับก็ให้พลังงานก็ค่อนข้างที่จะ พอๆกันนะครับกับ แอล อี ดี นะครับถ้าเป็น แอล อี ดี ก็จะ แสงสว่างนะครับจะค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะครับ เราก็ยังมีไฟตัว ซี ให้ด้านล่างนะครับรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะนะครับ ด้านข้างครับ ผมก็ได้ทำการ ยกนะครับ ขึ้นไปอีกสองนิ้วนะครับให้กับลูกค้า มาคู่กับตัวแม็กยางนะครับแม็กนะครับจะเป็นแม็กของ อ่า Galaxy นะครับผมขอบยี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ รัดด้วยยางของโอตานินะครับผมเป็นยาง อ่า เอ ที นะครับ เป็นยาง all terrain เนาะนะครับก็สามารถวิ่งได้หลายโอกาสนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับความนุ่มนะครับแล้วก็ความเงียบเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ มาคู่กับตัว ปีกนกนะครับที่เราจัดแต่งนะครับให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อ เสริมนะครับขยายฐานของล้อให้มันดูมั่นคงนะครับแล้วก็ดูแข็งแรงดูกว้างขึ้น นะครับผมสมรรถนะ ในการขับขี่นะครับก็จะดูลื่นนะครับดูนุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้หน้ายางของเรานะครับ ไม่สึกหรอข้างใดข้างหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ ข้อดีเนาะในการเสริมปีกนกนะครับ มาคู่กับตัว ซุ้มล้อนะครับเราก็ยังมีติดตั้งให้เหมือนเดิมนะครับน่า แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับคันนี้นะครับจะเป็นชุด wide body นะครับตีโป่งออกมาอีกนะครับ จะเป็นงานคล้ายๆกับงาน Raptor นะครับทำให้รถมันมีความใหญ่ นะครับ โลโก้แก้มด้านข้างก็เหมือนกับงาน Raptor เลยนะครับผม แล้วก็ชุด ครอบไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้เราก็ติดตั้งให้นะครับเป็น เป็นแบบไฟ daytime นะครับเป็นไฟวิ่ง ตรงนี้ก็ สวยงามไปแบบนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ ชอบนะครับความ โดดเด่น นะครับแล้วก็จะมีไฟส่อง นะครับเวลาเราเปิดประตูนะครับจะมีไฟส่อง ด้านข้างตรงนี้นะครับ คันนี้ไม่มีสติกเกอร์ให้นะลูกค้าไม่ชอบนะครับเพราะว่าลูกค้า ต้องการความดิบนะครับก็เลยจัดให้แบบนี้เลยนะครับ บันไดข้างนะครับเราก็ มีมาให้จากโรงงานนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักนะครับได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลนะครับแล้วก็ ชุดฟิล์มนะครับก็ติดตั้งให้ นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพามาดู ชุดของแต่งข้างหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูชุด กันชนนะครับข้างหลังนะครับกันชนรุ่นนี้นะครับจะเป็น ยี่ห้อนะครับ Hyper Sport นะครับผมซึ่งจะออกแบบดีไซน์คันนี้ให้มันเข้ารูปนะครับรัดรูปจริงๆ นะครับเพราะว่าจากระยะนะครับ ที่ ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับจากความห่างเนาะระหว่าง ตัวกระบะท้ายกับตัวกันชนนะครับก็ถือว่าระดับนี้ก็โอเคนะ นะครับผมมีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะครับแล้วก็มี ไฟ ส่องท้ายให้นะครับจะเป็นหลอด แอล อี ดี ตรงนี้ให้ให้กับลูกค้านะครับสามารถ รองรับนะครับแล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้ถึงประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับผมมา คู่กับตัว ชุดครอบ นะครับตรงนี้ ครอบโลโก้ Ford นะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับจะเน้นเป็นสีเทา อ่า ก็ข้างหลังก็จะดูดิบจริงๆอ่ะคันนี้ ครับผมสำหรับฝาท้ายนะครับเราก็ได้ทำการ ติดสปอยเลอร์นะครับที่มันมาคู่กับตัว งาน ชุด wide body เนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราขยับไปดูชุดไฟนะครับตัวนี้ชุดไฟเราเปลี่ยนอัปเกรดใหม่หมดเลยนะครับเรา ถอดอันเก่าออกที่มันเป็น multi reflector ออกนะครับใส่เป็น แอล อี ดี นะครับที่เป็นลมควันให้กับลูกค้านะครับจะดูโดดเด่นนะครับแล้วก็สวยงามมากนะครับ ตรงนี้นะไฟแต่งเนาะ อ่าแล้วก็ ชุดแต่งนะครับที่ว่าผมได้ทำการติดตั้งนะครับ ที่ว่าผมถอดออกนะครับ ผมก็ได้ทำการคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ที่ กระบะทางด้านหลังเนาะนะครับ อ่า แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ข้อดีของรถ Ford นะครับแชสซีนะครับจะเป็นแชสซีชิ้นเดียวนะครับ จาก ข้างหลังไปถึงข้างหน้านะครับ จะเป็นเหล็กที่ นะครับมีความแข็งแรงนะครับอ่าแล้วก็สามารถบรรทุกนะครับรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องผู้โดยสารนะครับ ครับ ชุดข้างในนะครับ ผมก็อยากจะพาทุกท่านมารีวิวเนาะนะครับ มันจะได้เต็มรอบคันเลยนะครับ อย่างแรกครับจะเป็นชุดพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัย ไฟฟ้าแบบผ่อนแรงมาให้นะครับผม ชุดหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอขนาด สี่ นิ้ว ไม่ใช่ แปด นิ้วทัชสกรีนนะ เป็น สี่ นิ้วแล้วนะ รุ่นนี้นะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับ ที่อยากได้เป็น แปด นิ้วนะครับ เป็น Android นะครับ ก็สามารถติดต่อกับผมมาได้นะครับ ข้างในก็ดีไซน์ก็จะดูแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูพรีเมียมอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับชุดแต่งนะครับ แล้วก็ออปชันนะครับที่ผมได้ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็แถมให้กับลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ สนใจนะครับ อยากจะ ออกรถกับผม หรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องรถกับผมนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะครับ พูดคุยกับผมได้ตลอดนะครับ ผมผมมีแคมเปญนะครับรองรับ ทุกท่านเลยนะครับ ผมเดี๋ยวยังไง คลิปนี้นะครับ ผมต้องจบการรีวิวนะครับ เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะมีคันใหม่คันหน้ามารีวิวอีกนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
รีบ